เอาร้องใหม่ลูก ร้องเพลงใหม่
เฮ้ย มาม่า ติวเตอร์ยังไม่ได้ร้องเพลงสักวันเลย
เพลงตุ๊กแกร้องใหม่เดี๋ยว เมื่อกี้อะ
พอละ ร้องเพลงอื่นบ้าง
เอาเพลงอื่นเนี่ย เพลงอะไร เอาเพลงอะไรลูก
ชาร์จพลังงาน
เอา หนึ่ง สอง สาม
พลังงานจะเต็มแล้ว
เพลงอะไรก็
แล้ว มันกำลังจะเต็ม
เอาร้องเพลงอะไรเดี๋ยว
แก้ไว้
ตุ๊กแกอะไรตัวใหญ่
โอ้ โล โล โล
เอาร้องในเพลงอะไรลูก
โล โล โอ
ยังไม่เปิด เปิดไมค์ก่อน อยากร้องเพลงตอนดึกๆ
ตอนเช้าคือคืนเหรอ
เอาโลโลเลย
โล โล
เอาเปิดลำโพงก่อน
โล โล
เอาเปิดลำโพง เอาร้อง เอาโลโลเลย
โล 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 ฮาปี กาเซเต
เอาเพลงตุ๊กแกเมื่อกี้ ร้องใหม่เลย เมื่อกี้ร้องเนี่ย
เจอตุ๊กแกข้างหน้า แล้วหันซ้ายหันขวา หันขวามีแต่ตุ๊กแก หันหลังปุ๊บ เจอตุ๊กแกตัวใหญ่ 100 ตัว ขยับเข้าไปใกล้ๆ แล้วหัว แล้วตกดึกปุ๊บ หัวแกตักป๊าบ ตุ๊กแกตัวอื่นจิกตัดหน้าหมดเลย ตุ๊กแกตัวข้างบนก็จิกเหมือนกัน
อะไรโป๊กโป๊กเมื่อกี้
โป๊กโป๊ก โป๊ก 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 จบ
จบแล้วเหรอ ง่วงนอนแล้วเหรอ ตุ๊กแกโป๊กโป๊ก ง่วงนอนแล้วเหรอ จบแล้ว
โอ้ย
เอา จะเป็นหวัดแล้วเหรอ จะเป็นหวัดอีกแล้ว อ้าวนอนได้แล้ว บ๊ายบายเดี๋ยว บ๊ายบาย
โอ้ โล โล โล
ร้องอีกเหรอ เอาบ๊ายบายก่อน